โรงเรียนบ้านสุพรรณคุรุราษฎร์วิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่ เขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลป่าแมด อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ปัจจุบันเปิดทำการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งสิ้น สามสิบหก คน โดยการนำของท่านผู้อำนวยการเรียมน้อย กาดเกษม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสุพรรณคุรุราษฎร์วิทยา มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น จำนวน สิบ คน การนิเทศการดำเนินงานของสถานศึกษาที่ใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม โรงเรียนบ้านสุพรรณคุรุราษฎร์วิทยา หนึ่ง การบริหารหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านสุพรรณคุรุราษฎร์วิทยา มีแนวทางการปรับใช้หลักสูตรของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม มีการจัดตารางเรียนที่เหมาะสมกับการจัดการเรียนรู้ การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม มีแผนการจัดการเรียนรู้ การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม พร้อมใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการวางแผนการจัดกิจกรรมการสอนเสริมนอกตารางเรียน สอง การส่งเสริมการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนบ้านสุพรรณคุรุราษฎร์วิทยา มีการจัดวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมสำหรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม มีการกำกับ ดูแล ติดตามให้ครูจัดเอกสาร ใบงาน ตามคู่มือครูพระราชทาน และแผนการจัดการเรียนรู้ มีการกำกับดูแล การบำรุงรักษาอุปกรณ์ เครื่องมือสำหรับการจัดการเรียนการสอน การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ให้สามารถพร้อมใช้งานอยู่เสมอ กำกับดูแลให้ครูจัดการเรียนการสอน ตามครูสถานศึกษาต้นทาง กำกับดูแลให้ครูจัดกระบวนการเรียนรู้เพิ่มเติม เพื่อให้นักเรียนมีทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กำกับดูแล จัดให้มีรายละเอียดของนักเรียนที่ต้องสอนซ่อมเสริม มีการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ครบตามโครงสร้างหลักสูตร สาม มีการส่งเสริมวิธีการวัดและประเมินผลสู่คุณภาพแท้ กำกับดูแลให้มีการวัดผลและประเมินผลนักเรียนในช่วงก่อนเรียนตอนต้นปีการศึกษา และช่วงระหว่างเรียน โดยใช้ข้อทดสอบกลาง ตามกำหนดระยะเวลาที่ สพฐ.กำหนด กำกับดูแลให้มีการวัดผลและประเมินผลนักเรียนในช่วงระหว่างเรียน โดยการประเมินผลตามสภาพจริง กำกับดูแลให้มีการพัฒนานักเรียนเป็นรายบุคคล โดยใช้ข้อมูลจากการทดสอบนักเรียนที่ใช้ข้อสอบกลางในช่วงระหว่างเรียนมาเป็นฐานในการพัฒนา กำกับดูแลให้มีการพัฒนานักเรียนเป็นรายบุคคล โดยนำข้อมูลการประเมินผลตามสภาพจริง มาเป็นหลักฐานในการพัฒนา กำกับดูแลให้มีการวัดผลและประเมินผลนักเรียน หลังการเรียน ปลายปีการศึกษา โดยใช้ข้อทดสอบกลางตามกำหนดระยะเวลาที่ สพฐ.กำหนด สี่ การส่งเสริมสนับสนุนพลวัตของการนิเทศภายใน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายใน มีการวางแผนการดำเนินการนิเทศ และมีแนวทางการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบชัดเจน มีนวัตกรรมนิเทศของตนเอง ดำเนินการตามกระบวนการนิเทศตามแผนงาน นิเทศติดตาม ให้คำแนะนำการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมอย่างสม่ำเสมอ กำกับดูแลการจัดเตรียมเอกสาร ร่องรอยการปฏิบัติงาน ตามปฏิทินการนิเทศภายในของสถานศึกษา กำกับติดตามการพัฒนางานของครูที่ดำเนินการตามคำแนะนำที่ได้รับจากการนิเทศ กำกับดูแลการบันทึก และรายงานผลพัฒนางานในหน้าที่ของครูที่ได้รับคำแนะนำจากการนิเทศ มีการสร้างเครือข่าย พี แอล ซี ในสถานศึกษา และนอกสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสุพรรณคุรุราษฎร์วิทยา ขอขอบคุณค่ะ